สบายดีทั่วไทย
สนับสนุนโดยเครื่องดื่ม M150 มีวิตามิน B6 และ B12 สูง
โอ้โห คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ก็มาถึงช่วง M150 พลังอาชีพสร้างไทย สนับสนุนโดย M150 ชีวิตไม่มีลิมิตครับผม ก็เป็นช่วงที่ผมนะครับ แล้วก็ M150 ครับ จะพาคุณผู้ชมเนี่ยท่องเที่ยวไปยังสถานที่ต่างๆนะครับ เพื่อไปพบปะพูดคุยครับ เป็นกำลังใจกับพ่อแม่พี่น้องนะฮะทุกกลุ่มอาชีพทั่วประเทศกันเลยทีเดียวนะครับ และก็ที่สำคัญครับ ก็ยังมีเกมสนุกๆนะครับ ง่ายๆ มันๆครับจาก M150 มาแข่งขันกันด้วยนะครับ ใครจะเป็นผู้ชนะนะครับได้รับทุนสนับสนุนอาชีพจาก M150 เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ วันนี้ครับก็มีการประชุมใหญ่นะของกลุ่มชาวไร่อ้อยเขต7นั่นเองนะครับ ต้องบอกว่าภายในบริเวณงานนี่คึกคักมากๆครับ ตอนนี้เราตามไปดูบรรยากาศข้างในกันดีกว่าครับ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างตามผมมาเลยครับ ว้าว นี่ครับผมเป็นบูธของ M150 นะฮะ M150 เนี่ยนะฮะเป็นผู้สนับสนุนงานนี้ด้วยครับคุณผู้ชมครับ สุดยอดครับผม
มีความรักกับเขาสักทีโอชีวิตนี้ไม่ได้ดังใจ ก็เพราะว่าเจอผู้ชายไวไฟลวดลายเราเจ็บช้ำคงต้องโทษตัวเองเอาเซ็งเซ็งเซ็งที่ไปถลำไม่รู้ว่าเวรหรือกรรมหลอกกันซ้ำๆแทบทนไม่ได้
วัตถุประสงค์การจัดงานในครั้งนี้เนี่ยเพื่อให้พี่น้องชาวไร่อ้อยเนี่ยได้รับทราบการบริหารงานของสมาคมกลุ่มชาวไร่อ้อยประกอบกับให้รับทราบข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับไร่อ้อยซึ่งมีความจำเป็นเกี่ยวกับพี่น้องโดยตรงเช่นอุปกรณ์ในการเกษตรพันธุ์อ้อยต่างๆที่มีความเหมาะสมกับพื้นที่ที่ตัวเองปลูกอยู่ครับนี่คือวัตถุประสงค์ของการจัดงานครับ
นี่ฮะมีอ้อยนะฮะสายพันธุ์ต่างๆนะในเขต7เนี่ยมาโชว์กันแล้วนะครับ ต้องบอกว่าวันนี้นี่สุดยอดมากๆครับเพราะว่าภายในงานของเรานะครับ มีการแจกรถไถกันด้วย เรียกได้ว่าเป็นการคืนกำไรนะครับให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวไร่อ้อยกันเลยทีเดียวนะครับและ M150 ครับเล็งเห็นความสำคัญของอาชีพชาวไร่อ้อยนั่นเองนะครับวันนี้เราก็มีเกมแข่งขันนะเกี่ยวกับอ้อยมาฝากกันด้วยครับนั่นก็คือเกมวิ่งแข่งปอกอ้อยครับผม
ก็ตายไม่เห็น worry
เย้ เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับผู้เข้าแข่งขันนะครับทั้ง 3 ท่านนะฮะเรียกได้ว่าโอ้โหเป็นพี่น้องชาวไร่อ้อยนะฮะที่คร่ำวอดอยู่ในวงการไร่อ้อยมาอย่างยาวนานทีเดียวเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันแต่ละคนเลยนะครับสวัสดีครับพี่ชื่ออะไรครับ
ประสานบนจันทร์ครับ
มาจากจังหวัดอะไรครับ
จังหวัดกาญจนบุรีครับ
คุณพี่ชื่ออะไรครับ
สนั่นชัยราชครับ
คุณพี่สนั่นนะครับมาจากจังหวัด
ร้อยเอ็ดครับ
โอ้โหมาไกลเลยทีเดียวนะฮะคนที่ 3 ชื่ออะไรครับ
อานนท์รอดภัยครับ
คุณพี่อานนท์
ราชบุรีครับ
ราชบุรีนั่นเองนะฮะเดี๋ยวมาถามถึงเรื่องความภาคภูมิใจในอาชีพนี้กันดีกว่า คุณพี่ครับมีความภาคภูมิใจอะไรกับอาชีพทำไร่อ้อยบ้างครับ
ภูมิใจมากครับได้อยู่ใกล้ครอบครัวแล้วก็เป็นมรดกตกทอดแล้วก็มีเงินรายได้เราไม่ต้องไปทำงานข้างนอกครับ
ครอบครัวผมดีขึ้นครับ
ครับ
ดีขึ้นแล้วก็ดีขึ้นครับไอ้ผมมาตัดอ้อยอยู่เมี่ยงกันครับแล้วก็ทำให้ผมปลดหนี้ได้ผมภูมิใจครอบครัวผมภูมิใจครับ
ทำให้มีรายได้ดีขึ้นแล้วก็ส่งลูกเรียน 3 คนครับ
และนี่ก็คือความภาคภูมิใจนะของพี่ๆนะฮะชาวไร่อ้อยนั่นเองต้องบอกว่ากว่าจะได้อ้อยนะครับมาแต่ละไร่นะฮะแล้วก็แต่ละต้นนั้นเนี่ยชาวไร่ทุกคนนะฮะก็ต้องทุ่มเทครับเพื่อพลังกายพลังใจนะฮะคอยใส่ใจพิถีพิถันครับในทุกขั้นตอนนะฮะควบคุมคุณภาพนะครับให้กับพวกเรานะฮะทำให้เราได้อ้อยนะฮะที่มีคุณภาพมีความหวานอร่อยนะฮะพร้อมที่จะส่งต่อให้กับผู้บริโภคหรือว่าโรงงานผลิตน้ำตาลนะครับ M150 นะครับขอยกย่องแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะครับในการประกอบอาชีพชาวไร่อ้อยครับที่พี่ๆทุกคนภาคภูมิใจนั่นเองนะครับตอนนี้รู้จักผู้เข้าแข่งขันทั้ง3ท่านกันแล้วนะครับเราไปดูกติกากันดีกว่านะว่าจะเป็นอย่างไร
สำหรับกติกาการแข่งขันปอกอ้อยก็คือผู้เข้าแข่งขันทั้ง 3 คนต้องวิ่งไปแบกต้นอ้อยจำนวน 6 ต้น กลับมายังจุดที่วางเข่ง จากนั้นฟันต้นอ้อยให้มีความสูงไม่น้อยกว่าความสูงของเข่ง หลังจากนั้นปอกเปลือกอ้อยให้หมด ใครปอกอ้อยได้เสร็จก่อน และท่อนอ้อยที่ปอกมีความสวยงามมากที่สุดก็รับทุนสนับสนุนอาชีพจาก M150 ไปเลยครับ
เย้ โอ้โหก่อนจะเริ่มการแข่งขันนะเรามาเติมพลังกายพลังใจให้พร้อมกันก่อนนะฮะด้วยคุณประโยชน์นะฮะจากวิตามิน B6 และ B12 สูงครับที่มีอยู่ในเครื่องดื่ม M150 นะฮะงั้นตอนนี้เรามาดื่ม M150 พร้อมๆกันเลยนะครับ เอาละครับตอนนี้พวกเราพร้อมจะลุยกันให้เกินร้อยหรือยังครับ
พร้อมแล้วครับ
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มการแข่งขัน เร็ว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 ยกมาครับยกอ้อยมาครับยกอ้อยมาเลยครับเอาละครับตอนนี้ทั้ง3ท่านนะฮะต้องทำการปอกนะครับ ปอกเปลือกปอกเปลือก เร็ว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 โอ้โห ท่านแรกรวดเร็วมากๆ ระวังมือนะครับระวังมือ เร็ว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  เร็ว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 6ท่อนนะครับเร็ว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 ใครเสร็จก่อนวิ่งมาหาผมนะครับใครเสร็จก่อนวิ่งมาหาผมใครเสร็จ6ท่อนก่อนนะครับใคร6ท่อนก่อนวิ่งมานะครับโอ้โหคุณพี่ท่านแรกเร็วมาก ตอนนี้ท่านแรกนะครับมาแล้วครับ ได้แล้วครับตอนนี้นะครับท่านแรกของเรามาแล้วนะครับ โอ้โห คนที่2ของเราครับมาแล้วครับผม และคนที่3นะครับเรียบร้อย
และตอนนี้เราก็ได้ผู้ชนะเลิศแล้วละครับ ผู้ชนะเลิศก็คือพี่ประสาน รองชนะเลิศได้แก่พี่สนันและผู้ที่ได้ที่ 3 ก็คือพี่อานนท์นั่นเองครับ
เย้ โอ้โหตอนนี้นะครับเราก็ได้ทำการแข่งขันไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเรียกได้ว่าทั้ง3ท่านนี้ฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับแล้วก็วันนี้ครับเราก็ขอมอบรางวัลนะครับเพื่อเป็นพลังใจครับในการสนับสนุนอาชีพดีๆอย่างนี้ต่อไปด้วยนะครับซึ่งวันนี้เราก็ได้รับเกียรติครับจากคุณนราธิปอนันตสุขครับหัวหน้าสำนักงานสมาคมชาวไร่อ้อยเขต 7เป็นผู้มอบรางวัลนะครับสวัสดีครับและที่3ของเราครับได้รับทุนสนับสนุนอาชีพ500 บาทนะนั่นคือคุณพี่อานนท์นั่นเอ ง ที่2ครับได้รับทุนสนับสนุนอาชีพ 1,500 บาทครับคุณพี่สนั่นครับ และที่1ครับผู้ชนะเลิศของเราครับได้รับทุนสนับสนุนอาชีพ 3,000 บาทนะฮะนั่นก็คือคุณพี่ประสานนั่นเองครับวันนี้ครับก็สนุกสนานมากๆเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็ได้เห็นนะครับถึงความตั้งใจครับของพ่อแม่พี่น้องชาวไร่อ้อยทุกคนนะฮะก็ซึ่งล้วนแล้วแต่มีความมุ่งมั่นตั้งใจครับเพื่อให้ได้วัตถุดิบที่มีคุณภาพนะครับไม่ว่าจะทานเล่นๆครับหรือว่าส่งต่อไปโรงงานผลิตน้ำตาลนะฮะเพื่อผลิตเป็นน้ำตาลทรายนะฮะที่มีคุณภาพนะครับส่งต่อเป็นน้ำตาลทรายนะครับเพื่อใช้ในการปรุงอาหารนะครับที่ถูกใจคนทั่วประเทศครับ M150 นะก็ขอยกย่องครับแล้วก็สนับสนุนชาวไร่อ้อยทุกๆท่านเลยทีเดียวนะครับที่คัดสรรนะฮะสินค้าดีๆมีคุณภาพนะครับและก็นี่ก็คือ1อาชีพครับที่ M150 นะครับให้ความสำคัญนะฮะเอาละครับก็ต้องติดตามกันนะครับว่าครั้งต่อไปนะเราจะไปกันที่ไหนครับแล้วก็ M150 ครับจะมีเกมอะไรสนุกๆมันๆนะครับไปให้กับพ่อแม่พี่น้องร่วมสนุกกันนะวันนี้พวกเราลาไปก่อนครับสวัสดีครับ M150 ชีวิตไม่มีลิมิตเย้
สนับสนุนโดยเครื่องดื่ม M150 มีวิตามิน B6 และ B12 สูง
สบายดีทั่วไทย